เออ เรื่องตั้งโต๊ะให้มันเต็มทุกเทียนนะ ปีนี้มากก็เต็มปีหน้ามากก็เต็มเพิ่นอาจจะต่อไปทั้งผู้นี้อยู่ก็ได้บ่แน่นอนเพิ่นอาจจะต่อพี่โอ้ไหวตัวนี้ เออต่อออกไปพุ่นอีกกว้างขวางออกไป เออแล้วมันเป็นบายนะ บายตกแล้วมันบายหยุดเลย ไม่บายจะพอตกเด้อจะพอตกแล้วท่าน เออว่าท่านคุณบอกว่ามันจะไปไหวแต่ไข่บ้านสั้นหัว ก็ฟาดแล้วท่านหัวจะหาเห็นได้กันมาตกแล้วเขามาไล่นี้จากบ้านไม่ว่าบาปเนี่ย เป็นน้ำหลวงพ่อเนี่ยเนาะฝนมาตกเนี่ยแรงมันจะไหวเลย ไปยังไงไปทั้งนั้นมันมันวันนั้นแน่ อ้าว นิมนต์เด้อพระเจ้าพระสงฆ์ พระเจ้าพระสงฆ์นิมนต์เด้อหรือเอากาแฟอยู่บ่ เออ เอากาแฟ เพิ่นเรียกเพิ่นมีรับรองอยู่แล้วนะพุ่น เห็นถ้วยตั้งตั้งเป็นเจ้าอยู่ ทีนี้ ก๋วยเตี๋ยวหรือผัดหยังก็ไม่รู้กันล่ะแนวกินของไม่ออก บ่ได้ย่างไปใกล้ว่ามันย่างไปใกล้บ่ได้กินว่าเสียเปรียบไม่ออกนะ เดินผ่านๆไปซื้อว่ามีแนวกินอยู่ถาม ทั้งนี้กับกาแฟน้ำปานะ เพิ่นจัดไปนั่นอยู่แต่ดอกแต่ว่าว่ามันมาตอนค่ำเพิ่นจัดจัดกาแฟก็ได้ พูดแล้วว่าจะมากินอยู่พี่บ่ได้มันก็หิวซัดอยู่น้ำปูเหลิมพูดแล้ว ไม่ปูเหลิมเพิ่นว่าบ่น้อยหน้าดอกมาซ้ำนี่ว่าซั่น เดี๋ยว สั่งผู้บุคลากรจัดการยำบักหุ่งแซวสะผัดมีคุกมาเรียกเลยเพิ่นก็ได้ เออเพิ่นก็ใจใหญ่เนาะเพิ่นก็ บ่ได้ญาติอยู่แล้วเพิ่น รวดเร็วเนี่ย เออ รวดเร็วเว้ย ไปกระซิบเพิ่นว่าจะไปสวดอภิธรรมกับผม อันหอมปากหอมคอกับลูกกับหลานนี่แหละเออ ใส่เข้าไปโอ้ยมันเป็นหอมคอธรรมดาหอมไปว่าตัวแล้วโอ้ย มาแล้วนักเทศน์เป็นจังซี่ล่ะ ตาบังไฟ ทางวัด พูดแล้วไปแล้วบ่ลงใส่ละบัดคือว่าเพื่อถึงคือบ่เบิดมือ มือบ่บ่ลงแล้วเด้อโอ้ยนี่เขาว่าแล้วนักพระมันเป็นจังซั่น ต้องได้ หาวิธีการ ตัดขมวนเพิ่นไว้จักหน่อย เออตัวก็จ้างหลวงพี่ก็ว่าสิมา ปฏิธรรม เพื่อที่จะได้บ่ให้มันค่ำมืดมาฮอดนี่ก็สิมันสิค่ำพอดีมันก็พอดีได้ล่ะ เขาไปหาหลวงปู่ใหญ่สมศรีเพิ่นก็สุขภาพเพิ่นก็บ่ดีโอ้เพิ่นก็มานั่งรับเฮาอยู่ก็บ่สะดวกเนาะ เออ พระหลวงปู่พระเถระผู้เพิ่นอาพาธ บ่บ่ได้ไป คันไปเพิ่นอาจจะอยู่ศาลาน้อยมันก็โอ้แต่ค่ำพอดีเลยจะค่ำอยู่หั่นล่ะ เออมันก็สิมีการ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเคลื่อนที่ไปเรื่อยบ่ได้อยู่กับที่หลวงปู่เพิ่นเอาให้เพิ่นสุขภาพเพิ่นดีขึ้นจักหลายเปอร์เซ็นต์เลย เอาจังบัดนี้เพิ่นน่ะเพิ่นไป สุคติตาม อัธยาศัยหลวงปู่คือกันหลวงปู่ทุกคนก็ได้ ก็บ่ได้คิดว่า ที่จะนั่นครูบาอาจารย์ดอกก็คิดว่าเพิ่น อาพาธแบบนี้ บ่ใช่ว่าสิมานั่งกับเฮาได้บางส่วนน่ะนะ ส่วนหลวงปู่สมศักดิ์มันบ่มีปัญหาเพียงหรอกนี่แหละ เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่แหละเฮาเลยเห็นหลายมิติมื้อนี้ หลายมิติ หลาย นั่นไปที่แรกก็พูดขึ้นสูงสุด พูดละสั้น อ่า ผมสิบหกสั้นพอละขึ้นไป วัดหลวงปู่ชาลี ว่าที่โท อ่า หลงทางไปกับมี ผมไปกันหลายองค์ทั่ว ไปก็เห็นสูงสุด บ้านนี้ก็ค่อยไหลลงมา ตามลงมาเลยเลยนั่นว่าล่ะ ไหลตามลงมาตามลงมาหาหลวงปู่ เริ่มหาหลวงปู่ขันตี ก็ไปหลวงปู่ของศรีเฮาเนี่ย สุดท้ายก็มา วัดป่าศิลาธโนวัด นี่แหละ สองป้ายได้วัดเฮา นี่หลวงพ่อสงวน ผู้นั่งอยู่นี่แหละ ผู้นั่งอยู่ทั้งนานนี่เป็นประธานเป็นเจ้าบวชมายาวนานแล้ว เป็นครูบาอาจารย์พวกเข้าไปไปกันมาเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะบ่รู้ว่าวัดเพิ่นอยู่ไส เออ มันแล่นบ่สังเกตก็กลายเบิดมองนี่ มันเป็นซั่นมันบ่แม่น มันบ่แม่นทางแบบ คือแก้มลิงคือเพิ่นว่าเนี่ย แต่มันทางดีมัน เบื่อเอาจังซี่เด้มันมีป้ายใหญ่ๆมันเข้าง่าย อันนี้มันจอกล่องไปละมีป้ายอยู่ใกล้พอที่อ่านป้ายก็ไปแล้วรถ มาเบิ่งเม่นมั้ง เป็นไหนเป็นไหนทั้งคนเป็นไหนทั้งข้างนอกเป็นไหน โอ้ย ซุ่มที่อยู่ซุ่มที่กินอยู่กับมีเนาะเอาอัน ถามเขาเจ้าไปโน่นมาฮะตั้งแต่พวกเขาเจ้ารวบรวม พลังต่างๆเออยังเอาบ่เป็นหยังขันยังอยู่บ่เป็นหยัง เออเอา เขาเรียกว่าสุดท้ายปลายทางเด้อ มันได้ทั้งสองอย่างเด้ตาโอ้ยใกล้บุญแล้วตัวใกล้กูกินข้าวต้มแล้วตัวกูเพราะว่า ผู้มือนี่มิตรลีกำลังข้าแปลนอย่างแต่เขาฮอดพระตัดม่วงจักสมได้ทางเจีย เพราะว่าไม่ออกว่าห่อข้าวต้มหมดที่ว่าเป็นละกุ้งวันนี้เอาสำเร็จรอด เออเขาขายเป็นกล่องพุทธอ่ะ ขนมอย่างเนี้ยมัน ง่ายๆเนี่ยเป็นกล่องซื้อมาเป็นกล่องเป็นกล่องฉีกใส่บาตรมันสิมาหลายวันไหนพระได้ผู้ละอันละอัน <laughs> คู่มือนี่ ขนมมันนี่ก็หลายๆว่าตัวข้าวต้มแบบโบราณบ่มี เออข้าวต้มผัดก็บ่มีข้าวต้มเครื่องก็บ่มีข้าวต้มโบราณก็บ่มีพันน่ะโอ้ เอาไปมาก็เลยสิเบิดประเภทนี้เบิดแนวที่จะเออนั่นน่ะเด้พวกเฮา ข้าวนมมกก็บ่มีบัดนี้อ้าว เป็นซั่นของ ของเก่าเฮาเด้นี่ของของโบราณเนี่ยครูบาอาจารย์เพิ่นว่าโอ้ของโบราณเบิดล่ะ คันเฮ็ดขนมมกไปเอาสคู่มาเฮ็ดใส่มันว่าโอ้ยมันไปคนละเรื่องมันมัน ไป ขอโอกาสแล้วอะไร ว่า หมู่พระเจ้าพระสงฆ์ ระดับเจ้าอาวาสทั้งหลายพระสังฆาธิการทั้งหลาย ลูกวัดตลอดถึงศรัทธาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมกันเมื่อนี้ล่ะ ถือว่ามาทำสามีจิกรรม เป็นประเภทนี้ของ ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษพวกเฮาที่พาทำมาโดยตลอด เพื่อที่จะให้มันบ่ได้ จืดจางเหือนหางจากห่างห่างเหินจากกัน ว่าเออยังอยู่สิ่งที่ รักษาไว้ทรงไว้ยังมีอยู่ยังบ่ทันขาดทันถิ่มไปหรอก เพิ่นก็ยังพาเฮ็ดอยู่จังซี่มาทำสามีจิกรรมนั่นน่ะ ขอตั้งใจได้ยังบ่ทันได้ประกาศตัวเลขตัวละเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอ่านผิดเดี๋ยวเขาจะไม่ออกสิหัวขวนอีกละ เออสองเจ็ด สองเจ็ดสองศูนย์ห้าเออสองหมื่นเจ็ดพัน อ่าสองร้อยห้าบาทถ้วนเออ อืมโอ้อนุโมทนาเด้อออกผู้โตโต บ่ด้อยบ่ด้อยเอา เอากราบก่อนได้บ่นะกราบ มยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะกรังกโรมะเส โน ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เทเลปมาเทนะ ลาวา ตะเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต เท เลปมาเทนะ ลาวา ตะเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต เท เลปมาเทนะ ลาวา ตะเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต เอาดอกไม้ก็ได้น้ำบ่เป็นหยัง เออ ดอกไม้เทียน
ขอโอกาสครูบาอาจารย์ เอ่อวันที่เจ็ดเด้อวันที่เจ็ด ก็คารวะหลวงพ่อสมเกียรติแล้วก็หลวงปู่คำแปง แล้วก็หลวงปู่บุญจันทร์กุฉิมแล้วก็หลวงปู่บุญมาเด้อ ได้ประสานงานท่านไปแล้ว ก็ นำทีมก็นิมนต์หลวงพ่อสว่างหลวงพ่อทองคุณ หุ่นเรือใหญ่เหมือนเดิมนั่นแหละ เลยประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมวันที่เจ็ดเด้อ
บ่เป็นหยังบ่ได้แล่นไกลดอก ใกล้ใกล้ใกล้ เออหลวงปู่ใหญ่ สองหลวงปู่ใหญ่หนองบัวหั่นหลวงพ่อสมเกียรติหั่นโอ้ใกล้ใกล้บ่เป็นหยัง เออ รถไผมีรถก็บ่ต้องเหมารถก็ได้ เอารถไผรถมันไปก็ได้มันใกล้ๆนึงฮะ เออ ไปแล้วบ่
อะหังขมามิตุมเหหิปิสยาปิเมขมิตบัง กรรมน่าเกลียดอันใดที่พวกท่านทั้งหลายได้ประมาทกับผมหรืออาตมาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาด้วยใจต่อหน้าและลับหลังจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี กับผมหรืออาตมาขอโทษโทษที่ มีจริงเป็นประการใดถ้ากับผมได้ประมาทยกโทษท่านทั้งหลายด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือ ด้วย อาตมาก็ดีอย่าให้มี บาปกรรมซึ่งกันและกันขอให้พวกท่านจงเจริญในพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
โมวลีครับผมเป็นหยังครับ อะไรพ่อนไปมันอุ้ย
ตั้งแต่ละพ่อเนาะ ดีใจมันเลยตื่นเต้นเนาะ มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นมันดีใจ ดีใจดีใจ ให้ รักษา รักษาความดี รักษาความดีเอาได้ เดี๋ยวเอาว่าง ไม่ได้ว่าจะ ว่างไป เอารับพรก่อนเอารับพรรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังอายุโดปรโดทีโลวันนะโดปฏิภาณโดสุขสดาตเมทาวีสุขังโสติกสติ อายุนตวาบลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโดทีคายุยาสวาโหติยัตถายัตุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ผู้ใดว่าเฝ้าย่างไปทางขั้วกำลังมีของฝาก โอ้จริงเลยดีใจดีใจ
แสดงว่า จบจบทริปแล้วบ่นี่เด้อมื้อวันต่อไปวันที่เจ็ดเป็นหมามันบอกแล้ว วันที่เจ็ด เริ่มจากสายก้อนจะบอกแล้วบอก แล้วหลวงพ่อสมเกียรติ ท่านแล้วก็ไปที่เขามันบอกเออสมเกียรติกับมา